ทำนายฝันพร้อมเลขเสี่ยงโชค ฝันเห็นกระดุม ท่านใดฝันเห็นกระดุม ลูกกระดุม หรือเครื่องเย็บสอย ทำนายว่าถ้าท่านเป็นสตรีสาวโสด ท่านจะได้พบเนื้อคู่ บุรุษจะได้ลาภในหน้าที่การงาน หรือถ้าท่านมีครอบครัวแล้ว ท่านมีโอกาสจะได้บุตรหญิงที่น่ารักค่ะ เลขเสี่ยงโชค 01 08 001 108 803 088 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ